แม่ครับ
ว่าไงลูกชายตัวดี
ผมอยากพาแฟนมาเจอแม่ครับ
คุณตำรวจของแม่ไปแอบมีแฟนแต่เมื่อไหร่เนี่ย
สักพักแล้วครับ คนนี้ผมจริงจังครับ
งั้นเอานี้แล้วกัน พาแม่ไปเจอเขาก่อน ถ้ารีบให้เขามาบ้านเดี๋ยวเขาจะตกใจเราเอานะลูก
ได้ครับแม่ ร้านนี้เหรอครับแม่
โห อายุยังน้อยเปิดร้านใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พรครับ
อ้าวมิทีนจะไปไหนเหรอ
นี่แม่ผมครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เออเป็นแม่ของแฟนมิทีนเหรอคะ
เออคือ
นี่มีพรแฟนผมครับ แม่
อะไรนะ นี่แฟนลูกเหรอ
ไปครับแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออ แล้วนี่เป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เป็นลูกจ้างค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นอะไรครับ
เออ เปล่าเปล่าเดี๋ยวแม่ขอตัวกลับก่อนนะ โอ๊ยหาแฟนทั้งทีมันเอารุ่นแม่เลยเหรอ มันคิดอะไรของมันอยู่นี่ ฉันไม่มีวันยอมให้มันเอาคนรุ่นแม่มาเป็นลูกสะใภ้ใช่หรอ ฮัลโหลมิทีน พรุ่งนี้พาแฟนมาทานข้าวที่บ้านกับแม่ด้วยนะ